จักบาทนะ
เมื่อซื้อแปดสิบ
ก็หลายเลยเนาะถ้าตอนน้ำมันนี่
แต่ว่ามันงามเด้ปลามันงาม
เอองามกว่าน้ำมันนี่พร้อม
เอ้ย
ข้าวกินปลาแดง
เอาไปลงไป
น้อยบอกดู
อืม
ปลานี่ก็บ่เข้มในพอกินอยู่
อืม
แต่ว่าอันตัวน้อยกว่านี้ไหม ตัวน้อยกว่านี้น่ะมันตัวน้อยกว่านี้น้อยไหมตัวละเครื่องเนี่ยถุงในซ้ำนี่แหละ
อืม แม่มันก็แซ่บ
เดี๋ยวบอกหลายกว่านี้ถุงมันง่ายหนึ่งนี่
คนละเนาะ
งับ
มา
อืม
คนละ
<laughs>
ตายอยู่แล้ว
มันลูกเป็นเลย
อ่ะ เว้าหยังก็ได้เว้าเนี่ย
มันแซ่บ
กินแซ่บว่าจังซี่คนกินแซ่บ เอาไปลง YouTube ได้บัดนี้คนเบิ่ง
มันแซ่บอีหลี
มันได้กินข้าวอะติ
อยู่หม่องนี้มันฮ้อน
เห็นซุ่มไปทางหุ่นนะผมกำลังยำอยู่
ไปซื้อประตูมันถุงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทมันใช่หรือไม่จึงแบ่งอะไรในสองเสีย
เดี๋ยว มันจะไปทุกมันอยู่แหละ
อันนี้บ่ต้องแบ่ง
ก็จะไปหนึ่งไหม
สมุน
เมื่อก็คือเสียบอยู่
เอา อันที่หนึ่งนี่ยังกับปิ้งดังไว้ปิ้งถ้าพันใส่ใบตองแซ่บ
เฮ้ยหมองสถานที่บ่อำนวยไปหนึ่งเอา
ต้องรถปิ้ง
เขาจะว่าไฟไหม้บ้าน
เตาถ่านกับมึงนี่
นี่เด็กกับปิ้งอยู่นี่จ้ะกูบ่ว่าดอก แต่กินข้าวน้ำปูหมดหลายก็ทันจ้ะยังบ่ว่าอยู่ เอา มาข้ามมามันนำหมอทุกเวลาโซ่ข้าม
แล้วแต่หิวติ
เออแต่หิวขี่รถปอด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 มาเลย <laughs> ลงบัดที่นี่ลงเพจไปนี่
ลงก็เห็นนี่เดียว
เอาละ